ครับ SK Channel นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใบ ตัดไฟเบอร์นะครับขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็ เครื่องมือช่างนะครับ อันนี้สั่งมาจาก Shopee นะครับ โอเคฮะ ครับเดี๋ยวจะแกะดูนะครับ ว่าเขาสั่งให้เขาส่งมาอย่างไง อ่ามาแล้ว ว้าวใหญ่ ใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นใบตัด ชั้นหนึ่งนะฮะสีดำขนาด สิบสี่ นิ้วนะฮะ สำหรับ งานตัดเหล็ก แล้วก็สแตนเลสนะฮะ ก็ประมาณ กี่มิล รายละเอียดนะครับ ใยหนึ่งชั้นนะ ยี่ห้อซูโม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการ ใส่ใน เครื่องนะครับใส่ยังไงนะครับ จริงๆแล้วผมก็ ต้อง คัน คันน็อต รวมนะฮะแค่ จะให้ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางนะ ครับเนี่ย เรามาดูความต่างนะครับ ใบใหม่กับใบเก่านะฮะ อืม ใช้งานจนคุ้มนะฮะ อืม นะครับ โอเคครับ นะครับก่อนอื่นก็ ค่อยๆทำนะฮะ อ่าเนี่ย นี่มันก็จะลงล็อกพอดีนะครับ เอาตัวที่ ใส่เข้าไปนะครับ ตรงตำแหน่งนะ อ่า จากนั้นก็ เติมสกรูเข้าไปนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขันสกรูให้แน่นแค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ โอเคนะครับ ในเมื่อขันสกรูแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ฝาครอบนะครับ มาซากินะครับอันนี้ก็ อย่าลืมขันสกรู แค่นี้เองนะครับในการเปลี่ยนใบ ตัด ไฟเบอร์ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็แค่นี้เองนะฮะ ง่ายๆนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ SK Channel สวัสดีครับ